หมายครับนี่มาตีปลาช่อนข้างทางนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามากับโปนัทกับโปน็อตนะ
ไอ้นัดร้อยหมาย
นัดร้อยหมาย
นัดลอยหมายโอเคเดี๋ยว
พาไปโดนชะโดครับวันนี้ อ่ะหมายดีๆหมายสวยๆครับเดินกันหน่อย
โอเคครับจัดไปครับวันนี้ ใช้ได้เลยนะ
เจอแล้วก็อย่าพี่
โอเค นั่นไงโดนแล้ว โน็อตโดนแล้วเปลี่ยนเป็น อันไว้ กำลังจะเปลี่ยนเป็นบัตเบดเหมือนกันเนี่ย ดู อัดไว้อัดไว้
หลุดแล้วมั้ง
ไม่หลุดไม่หลุด ไม่หลุดไม่หลุด
ต้องสละชีวิตลงไปเอาแล้วมั้งเนี่ย
ดึงมา
มันหนักอย่างเดียวเลยนะ
เฮ้ยหัวมันติดอยู่กันเนี่ย
ตูมเลย
<laughs> กำลังจะเปลี่ยนบัตเบดตรงนั้นแหละ
อยู่เปล่า
อยู่ปะ
ไม่อยู่อ่ะมันพี่
ลองดึงปล่อยดึงปล่อยอะ
อยู่
อยู่นะ
แต่ต้องสละชีพแล้วเนี่ย ลึกไหมวะเพื่อน
ได้อยู่
ช็อกอยู่นั่นเอง
เออ ก็ตรงหัวมันน่ะ
อืม
มันติดหัวมันอยู่น่ะ gripper ไม่ได้ติดมาเลยวะ
เออ โอ้ยเดี๋ยวมันจมน้ำตายขึ้นมาแล้ว
<laughs> เออ มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
ไซส์สองได้อยู่
ได้อยู่นะไซส์2
แหมมาแล้วครับ
น็อต
มาแล้วครับมาแล้วครับ
พี่น็อตจัดไปแล้ว1แต้ม กำลังจะเปลี่ยนเป็นบัตเบส
มันขอกหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่มั้ง
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เข้าตาเนี่ย เดี๋ยวไปยัดกดก่อนครับงานเยอะ
ขอกอยู่นี่แล้วเนี่ย
โอ้ยแทงเข้ากระดูกเลย
โดนแล้ว โอ้ยล้มเฮ้ยเดี๋ยวคันหัก เออโดนแล้วโดนแล้ว ได้จะกระสูบ ดูเหรอ โอ้โห
หลังเลยอ่ะลื่น
<laughs> มาละมาละคนที่สองละ เอาแล้ว
ทำไงเนี่ย
เดี๋ยวรอแป๊บนึง รอมันขยับก่อน
ล้มเลย
เอออย่างเมื่อกี้แหละให้มันขยับตัว เดี๋ยวมันจะได้ แถกขึ้นมา <laughs> แน่นอนเว้ย
หงายหลังเลย
ขึ้นปะ เอออยู่เออนั่นแหละ มาแล้วมาแล้ว
คอก
มาแล้วมาแล้ว
คอก
พอๆกันเลย
คอก
โอเคลากมาลากมาลากมา
โอ้
โอ้ ยอด จัดมาหนึ่งแต้ม
โหใหญ่เลย
เฮ้ยพอของเอ้ยระวังนะนัดเดี๋ยวปลดก่อน
ปลดก่อนเนี่ย
เดี๋ยวมันสะบัดแล้ว เข้าเนื้อ
อ่ะอีน็อตเอาครีมไปไหนวะน่ะ ครีมอ่ะ ครีม
โอเคครับเราก็
ครับผม เรียบร้อย
ตกปลาแนวอนุรักษ์นะตกได้ก็
อันนี้ 2 โลกว่าๆนะพี่ ปล่อยครับ
ปล่อยเลย
ไปเลี้ยงลูกต่อ
ปล่อยคู่ครับปล่อยคู่
ปล่อยคู่
โอ้โห
อ่ะเอาตัวนี้ไปด้วย
เอาตัวนี้ด้วยครับ
โคตรแข็งแรงอ่ะ
ไอ้ตัวนี้พยาบาลก่อนนะ มันเฮ้ยเราว่าไม่แน่นะแต่ไม่เป็นไรหรอกเราปล่อย
ได้อยู่
ไหนปะ
ได้
คอนน้ำหน่อย ฝักท่านั่นแหละนั่นแหละ
เออนั่นแหละ
นั่นแหละ
เอาแข็งแรงอยู่
โอเคแข็งแรงทั้งสองตัว จัดไป
ลิ้นแตะนิ้วพอดูทิศทางลม
โอ้โห
นี่สนุกเลยครับ
แอบเป็นนิ้วเป็นขี้กากก็หาไม่เจอลงไม่ชัดเลย
ดูบรรยากาศการมาตกปลากันนะ
โอ้เย่
โอ้ยเกี่ยว
โอ้โห
เกี่ยว
ดูครับดูน้ำครับ
เฮ้ยดีนะเราซักยัน
ทั้งน้ำทั้งอุปสรรค
เข้าแต่ไม่เรือเลย
แล้วเลือดไหลไหมวะน่ะ
มันจะไม่เข้าไม่เรือ